สวัสดีครับ ผมนายว Wongsathon Songprasert เลขที่ สิบแปด วันนี้ผมจะมา ทำใบงาน วงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นที่โหลดตัวต้านทานอย่างเดียว ด้วยไดโอดแสดงผลแรงดัน เอจากแรงจ่ายแรงดันตกคร่อมไดโอดแรงดันตกคร่อมตัวต้านทาน และ กระแสที่ไหลผ่านครับ เชิญรับชมได้เลยครับ ทำการเขียนวงจรเสร็จแล้วนะครับ ทำการรันครับผม อันนี้ scope แรกคือแรงดันที่แรงจ่ายนะครับ scope ที่สองแรงดันที่ตกคร่อม ไดโอดนะครับผม อันนี้ scope ที่สามแรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานครับผม และ scope สุดท้ายคือแรงดัน ที่แรงเอกระแส กระแสที่ไหลผ่านนะครับ <coughs> ขอจบการทำเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ